สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เปียวมาตลาดนัดเนาะค่ะกับมาเบิงพี่ๆเพิ่นขายผลไม้เงินจ้าพุ่นน่ะเบิงแน่เงินแสนเงินล้าน <laughs> สวยมากเลยนะคะบลูเบอร์รี่อันนี้
นี่เก็บอันนี้เก็บมือ
แมนเก็บมือนี่แหละเปียวชอบอันที่เก็บมือนี่แหละมันทนน่ะแหมเอาใส่ตู้เย็น สวยมากเลยค่ะ อันนี้ใส่มือใส่เก็บมือก็ตักเครื่อง
ได้สิกลับ
อันนี้เห็ดมันปูเนาะ
เห็ดมันปูบ้านเฮา
สวย เห็ดมันปูค่ะ เก็บยากบ่พี่ตอนนี้มันหลายบ่
ตอนนี้ละบ่อยคันมันไหนนะมันก็มีอยู่พี่บ่ได้เข้าไปเก็บมีแต่ป่า
อ๋อป้าเพิ่นเก็บแต่ มองเพิ่น
เพราะว่าพ่อใหญ่เราหยอดรถฮอดเที่ยงพอดีไง
เห็ดมันปู ตอนนี้80นะคะราคา
อืม
อันนี้เขาใส่เครื่องอันนี้ตักนะคะ ราคาก็จะต่างกันนะคะ ก็จะประมาณ60 ครูเนาะอันนี้ en liter ก็คือ500กรัมนะคะบลูเบอร์รี่ใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะเปียวชอบแบบนี้นะคะ แบบนี้เขาใส่มือเก็บทีละหน่วยทีละหน่วยลาวเอาสิได้ไหมคะเขาเอิ้นว่าลาวหรือว่ากินไหน <laughs> ภาษาไทยตก เนี่ยสวยมากเลยค่ะ อันเนี้ยทน <laughs> ทนมากเลยค่ะ เปียวก็ซื้อไปกล่องหนึ่งอาทิตย์ก่อนแซ่บไปกินทุกมื้อเลย กินแทนขนมนะแม่
เก็บแล้วเก็บแล้วเฮียมา
พี่คิดว่าใดเก็บบลูเบอร์รี่ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนแล้วก็ได้เงินพร้อมเนาะ
ได้เงินพร้อม เงินหาไม่ยากอยู่ในป่าช่วงหน้าร้อน <laughs>
นั่นเห็นบ่ เป็นจั่งใดนี่แหละค่ะ คือชีวิตในเมืองนอก พี่เอาตลาดบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ จะไปหาออนนี่ก่อนออนนี่นี่แห่งอยากอายออนนี่ Potatis Är du Ola själv? <laughs> สาวเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นแตงดอง Saltgurka เนี่ยค่ะ กิโลหนึ่ง คนสวีเดนจะนิยมกินมากเลยนะคะ Saltgurka เขาจะดองใส่เกลือ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศของเพิ่นเองนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ แล้วก็บักถั่วนะคะ ถุงละ20เนี่ยค่ะ แล้วก็มีบักแตงเนี่ยค่ะ บักแตงอันนี้ก็จะเป็นบักแตงกิโลละ40โครเนอร์นะคะ นะคะ <laughs> Tack så mycket.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel อีกแล้วเนาะค่ะ จะได้เปรี้ยวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยว เป็นไดแน่คะวันนี้ เปรี้ยว มากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนะคะเปรี้ยวปั่นจักรยานมาแล้วมาเจอตลาดนัดพอดี ตลาดนัดทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ แล้วบัดนี้ก็เห็นพี่ๆคนไทยนะคะ เพิ่นน่ะขายบลูเบอร์รี่อยู่ในเมืองเปรี้ยวก็เลยซื้อนะคะ อันพี่ๆที่เพิ่นขายเนี่ยเพิ่นเป็นคนเก็บแบบว่าเพิ่นมีงานประจำเฮ็ดอยู่เด้ค่ะ เขามีงานประจำเฮ็ดเขามีเงินเดือน เขามีหยังแต่เขาเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแบบ เป็นงานอดิเรกนะแหมค่ะ ได้ค่าขนมข้าวต้ม คนอยู่นี่นะคะ เวลาว่างเนาะค่ะ สาวไทยที่เพิ่นมาอยู่โดนๆนะคะ เพิ่นจะมาเก็บบลูเบอร์รี่มาเก็บหมากแครนเบอร์รี่ แล้วก็เห็ดนะคะ ขายในเมืองก็ได้ค่าขนมค่าขนมนะแม่ค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวไปเปรี้ยวก็เลยไป ซื้อนะคะกล่อง กล่องใหญ่ๆนะคะเปรี้ยวซื้อมันมี3ลิตรกับประมาณ1,500 กรัมนะคะ ก็ประมาณโลครึ่งเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะก็อยู่ที่ราคา
เปรี้ยวซื้อมาในราคา 210 โครเนอร์เนาะค่ะ ก็เป็นเงินไทย 735 บาทเนาะค่ะ
ซื้อมาอันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วเปรี้ยวเอามากินกับนมแทนขนมนะคะ เวลาเปรี้ยวหิวของหวานนะคะเปรี้ยวก็เอาบลูเบอร์รี่กับนมธัญพืชเทใส่กันกินนะคะก็เฮ็ดให้แบบ คลายหิวของหวานไปได้แน่เปรี้ยวกินของหวานหลายยามมื้อคืนนะคะเปรี้ยวก็เลยพยายามลดนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะคือชีวิตอยู่ในต่างแดนถ้าเราแบบว่าขยันทำมาหากิน เก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็หากิจกรรมเฮ็ดมันก็จะเฮ็ดให้เราบ่เหงาแล้วเฮ็ดให้เราแบบสนุกกับการอยู่ ในต่างประเทศนะคะ ในประเทศสวีเดน นะคะ นี่แหละค่ะคือ เปรี้ยวกับถ่ายรูปในเมืองมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เมืองเขาเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าก็มีกิจกรรมมีนั่นมีนี่ให้เฮ็ดพอให้ได้บ่คลายเหงา เปรี้ยวก็ไปสัมภาษณ์พี่ๆนะคะว่า มาเก็บผลไม้ขายนะคือบ่ขายในเฟซขายหยังมีค่ะ แล้วก็มีลูกค้าหลายหลายอยากได้อยู่นี่เขาจะเป็นแบบว่าถ้าเขาซื้อของจากไผหรือว่าซื้อผลไม้จากไผแล้วเขาชอบ หรือซื้อเห็ดจากไผจังซี้ค่ะ เขาก็จะสั่งกับคนนั้นตลอดเหมือนเขาแบบ เขาผูกใจกับไผเขาก็จะเฮ็ดแหมค่ะ เขาเป็นคนที่น่ารักตรงนี้นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของคนสวีเดนนะคะ เขาเมื่อลูกค้าเปรี้ยวถ้ามานวดกับเปรี้ยวก็จะมาแต่กับเปรี้ยว ถ้าจะไปหาคนอื่น ก็จะบอกเปรี้ยวล่วงหน้าหรือว่าขออนุญาตจั่งซี้น่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังแต่ว่าเขาให้เกียรติคนคนนั้นแล้วเขาก็จะใช้บริการคนคนนั้นตลอดจั่งซี้น่ะค่ะ เขาจะบ่ค่อยเปลี่ยนน่ะค่ะ เขาเป็นคนที่เฮ็ดอิหยังเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็สม่ำเสมอน่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ นี่คือชีวิต ในต่างแดนนะคะ มาดามเมียฝรั่ง ที่เขาเก็บผลหมากรากไม้ขายก็เป็นเงินก็เป็นทอง บ่แม่นว่าเขาบ่มีงานบ่มีอาชีพเด้อค่ะท่านผู้ชม เขามีค่ะ แต่เขาเฮ็ดเพื่อความสนุก คลายเครียดน่ะค่ะ ผ่อนคลาย คือเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็มักถ่ายรูป มักถ่ายวิดีโอ มักไปเฮ็ดกิจกรรมหม้องหั้นหม้องนี้ แล้วก็เปรี้ยวก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดยูทูบนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวเป็นคนสนุกกับการถ่ายรูป สนุกกับการลงเฟซบุ๊กอิหยังซี้น่ะค่ะ แต่เปรี้ยวเป็นคนอายที่จะมานั่งอยู่หน้ากล้อง แล้วเปรี้ยวก็เป็นคนเว้าแล้วติดขัดแล้วซี้น่ะค่ะ แล้วเว้าภาษาไทย ประโยคบางอย่างก็เว้ากลับหลังหัน เหมือนการฝึกตัวเองไปในตัว แล้วก็ฝึกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คือความมักความชอบของคนเราต่างกัน แค่หาตัวเองให้เจอ แล้วก็เฮ็ดให้มันมีความสุข มันก็มีความสุขค่ะ ชีวิตคนเราบ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทุกๆวันให้เราได้เห็นได้สัมผัสหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เปรี้ยวก็แค่อยากแบ่งปันชีวิตอยู่ในเมืองนอกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งน่ะแหมค่ะ นี่ล่ะค่ะ บางคลิปเปรี้ยวก็จะมาพาชมเมือง บางคลิปเปรี้ยวก็จะพาเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้าน บางคลิปเปรี้ยวก็จะมาเล่าเรื่องที่เปรี้ยวนึกได้ แล้วเปรี้ยวก็จะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะ พอเปรี้ยวกลับมาถึงบ้าน เปรี้ยวก็เอาอันบักแตงนะคะ บักแตงแล้วก็ถั่วมาตำให้พ่อบ้านกิน นั่นล่ะค่ะ อิหยังที่ได้สดๆใหม่ๆในช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ เราเอามาประกอบอาหาร มันก็เฮ็ดให้เราคลายความเหงาไปได้มากเชียวนะคะ นั่นล่ะค่ะ จั่งใดถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของน้องเปรี้ยวแหน่เด้อจ้า เปรี้ยวที่สวีเดน ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย